เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมออนไลน์นะครับ ที่เอ่อเดี๋ยวนะนี่มัน
주일째 허탕이구만.
end credit นี่หว่า
이게 정말 올바른 수련일까?
โอเค ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Blade and Soul นะครับ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ มีการเอ่อเปิดเซิร์ฟนะของเซิร์ฟอเมริกานะครับ แล้วก็ฝั่งยุโรปด้วยนะครับ ก็คือ และอีกอย่างคือเล่นฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีการบล็อก ไอ พี นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ย ก็ลองไปสมัครมาเล่นดูนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมคิดว่ามันนานแล้วนะ เกมนี้มันออกมานานมากแล้วนะ ประมาณ ห้าถึงหก ปีได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นานมากแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนั้นยังเล่น ซี ไนน์ อยู่เลย <laughs> แล้วก็ Blade and Soul เนี่ยก็ตอนแรกก็คงคิดว่าคงจะต้องมีการมุดเกิดขึ้นนะครับ แต่อยู่ๆมันก็โผล่มาครับในแบบ Free to Play นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เราก็จะได้มาเสวยสุขกันนะครับ อันนี้ผมก็มาเข้ามาในเกมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แบบงงๆโง่ๆเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้ามาเมนูสร้างตัวละครนะ มีเอ่อ Welcome to Blade and Soul นะ มีกล่องให้เปิดกล่องให้ซื้อนะ นะ Free to Play มักจะไม่ Free to Play สำหรับในเกมนะ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเอ่อเรื่องอะไรเนี่ย ล็อบบี้ เอ่อ name เอ่อ โอเค นี้เราช่างมัน มีให้สร้างตัวละครสองตัวนะครับ นะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
Blade Masters are balanced fighters who wield their swords with surgical precision.
อันนี้คือ Blade Master ถ้าที่ผมดู ข้อมูลมามัน มีเจ็ดสายนะครับ ก็คือนี่เป็น
Their versatility allows them to both evade.
Blade Master เอ่อมีนี่ มี Assassin นะส่วนนี้ก็
Assassins utilize agility, cunning.
Kung Fu Master
Kung Fu Masters are living, breathing.
นะ ส่วนอันนี้
Force Masters manipulate the elements to assault their enemies from afar,
ก็จะเป็น Force Master จะเป็นเหมือนพวกเอ่อ พวก เวท Summoner อะไรพวกนี้
torching them with flames.
อันนี้ก็ เป็น Summoner
Summoners harness the power of nature to control and attack.
นะ อันนี้ก็ จะเป็น Blade Dancer
The diminutive blade dancers use a
อ่า แล้วก็
Kung Fu Masters are living, breathing weapons,
รู้สึกว่า แต่ละเผ่าเนี่ยมันก็จะมีสรีระแล้วก็ร่างกายของ
capable of destroying.
แต่ละเผ่านะครับ
Kung Fu Masters are living, breathing weapons,
แล้วก็สามารถเลือกเพศได้ด้วย นะ
capable of destroying opponents with nothing but their own physical prowess.
ก็คือข้างบนเนี่ยเป็น เหมือนเป็นเผ่า ไม่แน่ใจนะ ผมว่าน่า จะเป็นเผ่านะครับ
These agile melee fighters specialize in counter.
ส่วน เผ่าเนี่ยแต่ละเผ่าเนี่ยมันก็จะมีสาย
Kung Fu Masters are living, breathing weapons,
สาม สายนะครับ ซึ่งมันก็จะบังคับอะว่า
capable of destroying opponents with nothing.
จะอยู่สาย ไหนอะไรยังไงอะอย่างไอตัวเล็กๆเนี่ย มันก็จะมีแค่ Blade
Force Masters manipulate the elements to assault their enemies from afar,
Dancer Summoner แล้ว ก็ Force Master แค่นั้นนะ มันก็จะไม่มี Blade Master
torching them with flames, freezing them with ice, and unleashing blasts.
กังฟูอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้มันอาจจะมี
Force Masters manipulate the elements.
กังฟูอะไรอย่างเงี้ย ปิด เสียงพากย์ได้ไหม
Kung Fu Masters are living, Breathing weapons
เนี่ยก็จะเป็นประมาณ นี้แล้วเผลอๆอันนี้ก็จะมีแค่ผู้หญิงอย่าง
capable of destroying opponents with nothing but their own physical.
เดียวนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะไรก็ว่าไปนะ
Force Master.
นี่มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
Force Force Master.
นะ แต่สิ่งที่ผมจะเล่นครับ
Blade Masters are balanced
นั่นก็คือ กังฟูมาสเตอร์นะครับ และแน่นอนครับก็ต้อง
Kung Fu Masters are living, breathing weapons
เป็นเพศหญิงด้วย ตัวนี้เลยครับ ดูทรงแล้วน่าจะหน่วยก้านดีนะ
capable of
อ่า มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยฮะ โอ้ หน้าตาน่ารักดีนะ ตัวละครนะ background อะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยน background ได้ด้วย สุดเจ๋ง เอาอะไรดี แบบเท่ๆ เรามันต้องอารมณ์แบบว่า อ่า ตะวันแดงๆแบบนี้ ใช่เลยครับ อันนี้คือเซตหน้าใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเซตหน้านะครับ โอเค เรา อันนี้เป็นเซตสำเร็จรูป ทุย สำเร็จรูปนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ มีท่าให้ดูด้วย หน้า อย่างทะเล แหม สุดยอดไปเลย แหม ใช้ได้เหมือนกันนะเกมนี้ โอเค เรามาดู เอ่อ ไทยหน้ากันดีกว่า อ๋อ หน้ามันก็จะมีแบบกำหนดมาให้แล้วนะ มีทรงมาให้เป็นเรียบที่เรียบร้อยแล้ว สไตล์เรามันต้องเป็นผู้หญิงแบบดุๆหน่อยอะ แบบออกเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอะ นี่ก็หวานไปไม่เอาอะ สวยๆดุๆมีไหม ขอแบบสวยดุอะ สวยดุเลย ดูเลย อันนี้ก็แบ๊วไปนะ โครงหน้ามันมีแค่นี้จริงๆเหรอ โอเค เราไปดูโทนสีดีกว่า นี่คือโทนสีผิว โอ้ มีขาวมากไปยันขาวสุดๆ <laughs> โอ้ มีการแบบสะท้อนทรงสะท้อนแสงด้วย นะ ผิวคล้ำ ผิวสี ผิวแดง นี่หมดเลยนะครับ แหม ค่อนข้างอิสระจริงๆเลย โกลบนี่น่าจะเป็นการสะท้อนนะ ผมไม่แน่ใจ เก็บไว้กลางๆก่อนแล้วกัน สกรีน โกลบ เพราะตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ น่าจะยัง ยังไม่มีแสงเข้าอะไรพวกนี้ กราฟิกผมปรับในระดับ เอ่อ สูง ธรรมดา ไม่ได้สูงมากนะครับ โอเค ต่อไปก็ทรงผม อ่า โห นี่มาหมวยเลย โอเค เราขอดูทรงผมนิดนึงนะ โห มีหลายทรงเลย โอ้ แค่แถวแรกนี่ก็นี่ทรงนี้ก็ถูกใจแล้วครับ เราจะหาทรงที่ดูดีกว่านี้ อยากได้แบบถักเปียมีไหม เฮ้ย ทรงนี้สวย ใช่เลย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสีผมด้วย สีผมเรามันต้องสีแดง <laughs> นะ เราเลือกสีแดงไว้ก่อนนะ บางทีสีเงิน เอ้ย สีเงินก็สวย เอาสีเงินไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เรื่องมากจัง โอเค เราดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มีผมสั้น โอ้ย ผมทรงต้นมะพร้าวก็ยังมี สุดยอด แหม มันดีเยี่ยมเลิศเลอประเสริฐศรีเลยขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นผมสั้นนะ ผมสั้นก็ดูน่ารักดี น่ามีหลายทรงเลย เลือกสรรเอ้ยนี่ผมเปีย ชอบชอบชอบ แต่อยากได้เปียเดียวอ่ะ มีไหม ขอเปียเดียวอ่ะ เอ้ยนี่มันออกแนวญี่ปุ่นเลย สวยดี สวยดี มีดูโทรมๆนะ ทรงผมบางทรงผมรู้สึกว่ามันจะเห็นจากในการ์ตูนบางเรื่องด้วยนะ ถ้าลองสังเกตกันดูดีๆนะ โอเค เรื่องทรงผมไว้แค่นี้ก่อนนะ แนะนำคร่าวๆ เฮ้ยทรงนี้เจ๋งว่ะ <laughs> โอ้มันมีเลือกเยอะแบบว่า เลือกไม่ถูกจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้เลยจะเอาทรงไหนดี โหแบบว่า รู้สึกเหมือนแบบสร้างตัวละครแล้วก็สร้างเลยมั้ง โอเคเราจะต้องหาทรงที่เหมาะสมที่สุดนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู body มีเป็นนี่น่าจะเป็นเลือกไซส์หุ่นอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็โอ้เป็นเด็กเลย โอ้อันนี้ก็แบบหุ่นแบบสูงสูงอวบๆเลย อันนี้ล่ะ โอ้นี้อวบอวบเตี้ย มีอันไหนไหมอันนี้แบบขาใหญ่เลย นี่ประมาณนี้แล้วกันนะ เอวอาจจะใหญ่ไปหน่อย สไตล์เรามันต้องหญิงอวบ โอ้มีชุดให้ลองใส่ด้วยอ่ะ ลองใส่ดูอ่ะ ฮะ ก็ไม่อ้วนเกินไปนะ ดูเซ็กซี่ออก นะผู้หญิงอวบออกจะน่ารัก โอเค ชุดนี้ก็ดูดี เห็นปะใส่อะไรก็ดูดีไปหมดอ่ะ จริง แค่ในเกมนะ <laughs> ในชีวิตจริงไม่รู้ อ่า ชุดสวยมาก โอ้โคตรอยากได้ชุดนี้เลยอ่ะ <laughs> แม่งแบบโคตรอยากได้ โอเค เดี๋ยวเราก็มีอันนี้อีกนะ พวกดวงตาอะไรพวกนี้ โอ้เรียกได้ว่าปรับแม้กระทั่งโทนตาได้ด้วยนะ สุดยอดไปเลยแล้วเกมนี้ อันนี้ก็คือเป็นตาดำข้างในฮะ จะให้เป็นสีดำสีขาวอะไรได้หมดเลยนะ น่า สุดยอดไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นเลือกคิ้วนะ มีคิ้วหลายแบบเลยนะ แสดงถึงอารมณ์ได้ด้วยเหมือนกันนะ จากที่ดูแล้วเนี่ย เจ๋งเหมือนกัน เลือกสีคิ้วนะ ก็เลือกได้นะครับ โอ้ มีอะไรอีก อันนี้น่าเป็นขนตาหรือว่าอายไลเนอร์ อ่า ใช่แล้วอายไลเนอร์ อ่าไอายไลเนอร์เกมนี้ก็ทำสวยดีนะ ปกติเกมการ์ตูนมันจะทำอายไลเนอร์แบบดำเมี่ยมเลย อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ Shadow Eye ป่ะ พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เป็นเหมือนเงาตา เป็นอายไลเนอร์อีกแบบนึงอะไม่รู้เรียกว่าอะไร ช่างมันละกัน <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่เคยทาด้วย น่า แหม ตาดุๆอย่างนี้แหละ ใช่เลย โอ้ มันปรับความเข้มหนาได้ด้วย นี่รีวิวการสร้างไปในตัวเลย อันนี้ก็คือ blush แก้มนะครับ มันต้องเป็นแก้มแบบออกแดงๆหน่อยนะ ให้มันดูเขินๆเล่นๆนะ อันนี้ก็คือลิป ลิปก็คือที่ทาปากนะ มา เรียกได้ว่านี่หนาเตอะก็ได้ สะท้อนแสงก็ยังดี โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดของเกมแล้วนะครับ และนี่ก็คือลายบนหน้านะ รอยบากรอยอะไรก็ว่าไปนะ แหม มีปรับแต่งเยอะแยะเลย อันนี้คือการสร้างโครงหน้าเองเหรอ โอ้ อันนี้แหละที่ต้องการ ไอ้เมื่อกี้มันเลือกแบบว่าเป็นที่มันเป็นเซตมาให้ อันนี้ก็คือตำแหน่งของคิ้วนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ตำแหน่งคิ้วอยู่ตำแหน่งไหนยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็นความโค้งของคิ้วนะ เราต้องสาวดุหน่อยนะ ต้องแบบ อ่า อย่างนี้ อันนี้ก็คือความตื้นลึกนะ เดี๋ยวให้ดูแนวนี้ นี่ ความตื้นลึกของคิ้วนะครับ ประมาณกลางหนึ่งก็กันนะ โอเค ทีนี้ก็มาถึงเรื่องดวงตานะ ดวงตา ตำแหน่งของดวงตาก็ อันนี้น่าจะเป็นขึ้นลงเฉยๆนะครับ แต่ตัวละครมันก็โอเคอยู่นะ ไม่ต้องปรับอะไรมากมาย แต่เพื่อความเหมาะสมครับ โอเค เราปรับให้ตาดูคมๆหน่อยครับ เมื่อกี้ตามดูโตไป อ่า เสียงเพลงแม่งโคตรอีพิกเลย อ่า เราปรับลูกตาสักห้า โอเค ช่วงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนแต่งตัวนะ เลื่อนลงมาก็จะมีอีกนะ มีอีกเยอะเลย โอ้ มีหน้าแกะด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น size body แบบว่าปรับเองนะ ขนาดตัวปรับเอง เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการแต่งตัวละครนะครับ เพราะดูท่าแล้วจะยาวนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันหลังสร้างตัวละครเสร็จนะกันนะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวละครของผมนะ สวยสุดๆเลยนะครับ แหม นี่แหละครับ ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับ ที่เหลือก็แค่ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นการเลือกเซิร์ฟนะครับ ซึ่ง โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะสามารถไปได้แค่เซิร์ฟเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ผมจะไปเข้าเซิร์ฟเพื่อนนะ โอเค ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ